ช่วงของพิธีการรับมอบรถนะคะให้กับมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือของเรานะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านวิสิตชวลิตนิติธรรม ประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานพัทยานะคะได้เป็นผู้รับมอบ พร้อมกับเรียนเชิญท่านสนธยาคุณปลื้มท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนที่ 11 ท่านอิทธิพลคุณปลื้มท่านนายกเมืองพัทยานะคะได้เป็นสักขีพ
By Utsahakan or this company would like to give this huge and full function ambulance to Sawang Boriboon Foundation on occasion of our Pattaya Vegetarian Festival 2014.
สำหรับรถพยาบาลกู้ชีพคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ด้านในนี่สุดยอดมากเลย
ใช่แล้วนะครับ ครบครัน
ปรบมือดังๆค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ และปีนี้ก็เป็นปีพิเศษจริง ๆนะคะ